สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 7 จังหวัดชัยนาท ลงพื้นที่สำรวจสินค้าเกษตรปลอดภัยทุเรียน GAP ปี 2566 ระหว่างวันที่ 1 ถึง 20 สิงหาคม 2567 นางอังคณาพุทธศรี ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 7 จังหวัดชัยนาท มอบหมายให้ส่วนสารสนเทศการเกษตร ลงพื้นที่สำรวจสินค้าเกษตรปลอดภัยทุเรียนปี 2566 ในจังหวัดสระบุรีและนนทบุรี เพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลเนื้อที่ยืนต้น เนื้อที่ให้ผลและผลผลิตต่อไร่ เพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลปริมาณการขายผลผลิตรายเดือนราคาและเกรดการขายทุเรียน GAP คำนิยาม GAP Good Agricultural Practices หมายถึงแนวทางในการทำการเกษตรเพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพดีตรงตามมาตรฐานที่กำหนดได้ผลผลิตสูงคุ้มค่าการลงทุนและขบวนการผลิตจะต้องปลอดภัยต่อเกษตรกรและผู้บริโภค มีการใช้ทรัพยากรที่เกิดประโยชน์สูงสุดเกิดความยั่งยืนทางการเกษตรและไม่ทำให้เกิดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมโดยหลักการนี้ได้รับการกำหนดโดยองค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติ FAO นิยามทุเรียน GAP ปี 2566 หมายถึงทุเรียนที่ยืนต้นอยู่ระหว่างวันที่ 1 มกราคม ถึง 31 ธันวาคม 2566 ผลผลิตทุเรียน GAP ปี 2566 หมายถึงผลผลิตของทุเรียนที่เก็บได้ในระหว่างวันที่ 1 มกราคม ถึง 31 ธันวาคม 2566 ครัวเรือนผู้ปลูกทุเรียน หมายถึงเกษตรกรที่มีทุเรียนที่ได้มาตรฐาน GAP ปี 2566 ยืนต้นอยู่ตั้งแต่ 10 ต้นขึ้นไป ภายในอาณาเขตจังหวัดตัวอย่างโดยไม่คำนึงว่าจะตั้งบ้านเรือนอยู่ณที่ใดก็ตาม และได้รับการขึ้นทะเบียนตามมาตรฐาน GAP ของกรมวิชาการเกษตร ซึ่งมีใบรับรอง GAP ยังไม่หมดอายุในปี 2566 ทั้งนี้ข้อมูลที่ได้จะนำไปคำนวณมูลค่าเพื่อใช้ในการกำหนดนโยบายต่างๆ ทั้งด้านการส่งเสริมการผลิตและการตลาดของทุเรียนที่เกษตรกรขึ้นทะเบียน